ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าของที่เปิดตัวมาอย่างยิ่งใหญ่ดังเปี้ยงป้างในชั่วข้ามคืนนี่นะครับทำไมครับถึงมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาอย่างรวดเร็ว ชนิดที่ว่าตามกันมาแบบติดๆเลยเลยครับ เรื่องราวนี้นะครับก็เกิดขึ้นกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Xiaomi ที่ชื่อว่า YU7 ครับในเดือนมิถุนายนปี 2024 ที่ผ่านมานะครับเขาก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเลยแหมต้องบอกเลยครับว่ากระแสตอบรับเนี่ยค่อนข้างถล่มทลายเลยนะครับ มันก็ได้มีรายงานออกมานะครับว่าแค่ 3 นาทีแรกของการเปิดตัวนี่นะครับ ยอดสั่งจองก็ทะลุไปกว่า 200,000 คันแล้ว โอ้โห สร้างสถิติใหม่ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของจีนเลยทีเดียวครับ แต่ท่านผู้ชมครับ ความร้อนแรงของยอดขาย มันก็ถูกบดบังอย่างรวดเร็ว ด้วยปัญหาที่ผู้ใช้งานนั้นเริ่มทยอยออกมาพูดถึงกันแล้วครับ ซึ่งก็มีชาวเน็ตจีนท่านหนึ่งครับ เขาก็ได้ออกมาโพสต์ระบายความในใจเลยนะครับว่า วันนี้เน่ะเขาก็เพิ่งไปขับรถยนต์ Xiaomi YU7 มาครับ แต่เขานั้นไม่มีความสุขเลยสักนิด เขาบอกนะครับว่ารถน่ะเริ่มมีปัญหาทันที ตั้งแต่ออกมาจากศูนย์เลยครับท่านผู้ชม คือทุกครั้งครับที่เขาลงจากรถนี่นะครับ ตัวรถมันก็จะกลับเคลื่อนที่ไปเองทั้งที่ไม่มีคนนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ เรื่องนี้เนี่ยมันทำเอาเขาเครียดมากเลยครับท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่งรับรถมาสดๆร้อนๆยังไม่ได้ขับออกจากศูนย์ตัวแทนจำหน่ายไปไหนเลยด้วยซ้ำเรื่องมันก็ยังไม่จบเท่านั้นนะครับ ปัญหามันก็ดูจะบานปลายไปกว่าเรื่องของซอฟต์แวร์ที่อาจจะรวนๆไปบ้างนะครับ มีอีกกรณีหนึ่งที่น่ากังวลกว่ามากเลยครับ ชาวเน็ตอีกท่านหนึ่งก็รายงานสถานการณ์แบบเรียลไทม์เลยว่าล้อหน้าฝั่งซ้ายของรถยนต์ YU7 ของเขานั้นเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมาครับ พร้อมกับควันขโมงเลยทีเดียว แล้วอุณหภูมินั้นมันก็พุ่งสูงปรี๊ดไปถึง 619 องศาเซลเซียส ในขณะที่ล้ออีกข้างหนึ่งก็ร้อนถึง 457 องศา เรื่องเบรกลุกเป็นไฟนี่นะครับ ผู้เชี่ยวชาญในวงการเขาก็ออกมาให้ความเห็นเลยนะครับว่ามันเป็นสัญญาณเตือนที่อันตรายอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในการทดสอบในสนามแข่ง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเบรกร้อนเกินไปนะครับ มันก็อาจจะนำไปสู่สภาวะเบรกแตก แล้วก็ก่อให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้เลย สิ่งที่มันน่ากังวลยิ่งกว่านั้นก็คือ ปัญหานี้มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วกับรถรุ่นก่อนหน้าอย่าง SU7 ครับ แล้วพอมาเกิดซ้ำในรุ่นของ YU7 อีก มันก็เลยทำให้คนเริ่มตั้งคำถามถึงข้อบกพร่อง ด้านความปลอดภัยในการออกแบบของ Xiaomi กันยกใหญ่เลยครับ และนอกเหนือจากปัญหาในด้านความปลอดภัยที่น่าหวาดเสียวเลยนะครับ ยังมีเรื่องของความสะดวกในการใช้งานในชีวิตประจำวันที่ผู้ใช้ก็ได้ออกมาบ่นกันครับ มีชาวเน็ตท่านหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่าเขาน่ะไม่เข้าใจเลยว่าทำไม รถที่มีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 101.2 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง อย่าง YU7 นั้นถึงรองรับการชาร์จไฟบ้าน AC ชาร์จได้แค่ 7 กิโลวัตต์เท่านั้นเอง เขาก็เล่านะครับว่าเมื่อคืนน่ะเสียบสายชาร์จตอนแบตเหลือแค่ 19% ระบบก็แจ้งครับว่าต้องใช้เวลาถึง 13 ชั่วโมงกว่าจะเต็ม ซึ่งมันก็ช้ามากเมื่อเทียบกับรถรุ่นอื่นในตลาดครับ เขาก็บอกว่ามันเป็นอะไรที่ยอมรับได้ยากมากจริงๆเลยครับ ทีนี้เราลองย้อนกลับไปดูที่งานเปิดตัวกันสักนิดนะครับ ในวันนั้นครับคุณเหลนจวินที่เป็น CEO ของ Xiaomi นะครับเขาก็ได้พูดถึงชิปประมวลผล AI สำหรับการขับขี่ โดยอ้างว่าเป็นของ NVIDIA และเน้นย้ำนะครับว่าได้รับการรับรองสำหรับใช้ในยานยนต์โดยเฉพาะ แต่พอพูดถึงเรื่องของชิปหลักที่เปรียบเสมือนกับสมองกลของรถทั้งคันนะครับ เขากลับบอกว่ามันเป็นชิปขนาด 4 นาโนเมตรครับท่านผู้ชม ซึ่งพอมีคนไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับก็พบเข้ากับข้อมูลที่มันน่าสนใจมากครับ เขาก็พบนะครับว่าชิปหลักที่ว่านี่นะครับ มันคือชิปเกรดผู้บริโภค ที่โดยทั่วไปแล้วเราจะเจอกันในสมาร์ทโฟนนี่นะครับ ซึ่งมันก็จะแตกต่างจากชิปเกรดยานยนต์อย่างสิ้นเชิงเลยนะครับท่านผู้ชมลองคิดง่ายๆนะครับ ชิปเกรดผู้บริโภคนั้นก็จะเหมือนกับคนที่ทำงานในออฟฟิศครับ อยู่ในห้องแอร์สบายๆ อุณหภูมิทั่วไปก็คือ 0 ถึง 70 องศาเซลเซียสก็เพียงพอนะครับ แต่ชิปเกรดยานยนต์นี้นะครับก็จะเปรียบเสมือนกับทหารหน่วยรบพิเศษเลยนะครับ ต้องทนได้ทุกสภาวะตั้งแต่ติดลบ 40 องศาไปจนร้อนจัดที่ 125 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวครับ การใช้ชิปเกรดผู้บริโภคแทนที่จะเป็นชิปเกรดยานยนต์นี้นะครับมันไม่ได้มีผลแค่ในเรื่องของความทนทานต่ออุณหภูมิเท่านั้นนะครับ แต่มันยังส่งผลโดยตรงไปถึงอายุการใช้งานเลยทีเดียว โดยทั่วไปนะครับ ชิปเกรดผู้บริโภคที่มันอยู่ในมือถือของเรานั้นมันจะมีอายุการใช้งานได้ประมาณ 3-5 ปี แต่ชิปเกรดยานยนต์นั้นถูกออกแบบมาให้อยู่ได้นานถึง 10 หรือ 15 ปีเลยทีเดียวครับ แน่นอนครับว่าชิปเกรดยานยนต์นั้นก็ต้องมีเสถียรภาพและความน่าเชื่อถือมากกว่า และก็ต้องมีราคาที่แพงกว่าหลายเท่าตัว แต่มันก็ยังดูย้อนแย้งนะครับ กับที่คุณเหลนจิ้นเคยเน้นย้ำเอาไว้ในงานเปิดตัวเลยครับว่าความปลอดภัยนั้นสำคัญที่สุด เพราะคงไม่มีใครอยากให้รถของตัวเองอยู่ดีๆ ก็ค้างหรือว่ารีสตาร์ทตัวเองกลางถนนใช่ไหมครับ การลดต้นทุนในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้มันยังมีให้เห็นในจุดอื่นๆอีกนะครับ มีชาวเน็ตตาดีท่านหนึ่งครับ เขาก็ชี้ให้ดูที่แกนค้ำฝากระโปรงรถครับ เขาบอกว่าลองดูนี่สิแกนค้ำอันขวามือเนี่ยมันมีสายไฟติดอยู่ แสดงว่ามีระบบไฟฟ้า แต่อันซ้ายน่ะมันกลับไม่มีสายอะไรเลยครับ เป็นแค่แกนธรรมดาธรรมดา ซึ่งในชีวิตประจำวันนั้นมันก็อาจจะไม่ได้สร้างความแตกต่างอะไรมากมายนักใช่ไหมครับแต่ในเชิงวิศวกรรมแล้วมันก็จะส่งผลต่อเสถียรภาพโดยรวมอายุการใช้งานและแน่นอนครับว่าต้นทุนการผลิตการกระทำแบบนี้นะครับมันก็สะท้อนกลยุทธ์ของ Xiaomi ที่พยายามจะใช้ข้อมูลที่ดูเกินจริงหรือว่าใช้คำพูดที่คลุมเครือเพื่อทำการตลาดทำให้คุณสมบัติธรรมดานั้นมันอาจจะดูเป็นเหมือนกับนวัตกรรมล้ำยุคเพื่อให้ผู้บริโภครู้สึกว่าตัวเองนะครับกำลังได้ซื้อรถยนต์ระดับ high-end จริงๆทีนี้มันก็มีชาวเน็ตอีกท่านหนึ่งครับเขาตั้งข้อสังเกตได้อย่างน่าสนใจมากเลยนะครับเขาก็บอกว่าถ้าเราครับคิดว่ารถของ Xiaomi ขายดีขนาดนั้นเพราะว่ามันดีจริงๆมันไม่ใช่ครับเพราะว่าความจริงแล้วการตลาดของคุณเหลย จวินต่างหากนะครับที่มันหลักแหลมเขาก็บอกนะครับว่าลองไปดูข้อมูลระยะทางวิ่งอย่างเป็นทางการของ Xiaomi ที่โฆษณาไว้ที่770กิโลเมตรแต่มีตัวอักษรเล็กๆซ่อนอยู่ข้างใต้ครับว่าภาพนี้ใช้เพื่อการโฆษณาเท่านั้นไม่สอดคล้องกับข้อมูลระยะทางวิ่งจริงๆครับหรือตอนที่ Xiaomi ครับโฆษณาในเรื่องของตัวถังรถที่ใช้เหล็กกล้าความแข็งแรงสูงพิเศษก็ปรากฏว่าคำว่าเหล็กกล้าความแข็งแรงสูงพิเศษนี่นะครับมันก็เป็นแค่ชื่อเรียกของหมวดหมู่วัสดุเท่านั้นเองครับเขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยครับท่านผู้ชมเขาบอกว่ามันเหมือนกับเราไปร้านอาหารแล้วสั่งก๋วยเตี๋ยวปลิงทะเลแต่พอมาเสิร์ฟนั้นกลับเพิ่งมารู้ครับว่าอ๋อเชฟเขาชื่อปิงทะเลแต่ในชามเนี่ยไม่มีปิงทะเลจริงๆเลยนะครับสักตัวเดียวท่านผู้ชมรับได้ไหมล่ะครับนี่นะครับคือสไตล์การตลาดของคุณเหลย จวินซึ่งชาวเน็ตท่านนี้นะครับเขาก็ยกย่องเลยครับว่ามันเหนือชั้นจริงๆนะครับยังไม่หมดเท่านั้นนะครับยังมีปัญหาที่ดูเหมือนจะเล็กๆแต่สร้างความหงุดหงิดในชีวิตจริงได้ไม่น้อยนะครับมีผู้ใช้งาน2คนคุยกันครับคนหนึ่งนะครับก็ถามครับว่าเอ๊ะทำไมต้องเหลือกตาขับรถด้วยล่ะอีกคนครับก็ตอบว่าจริงๆแล้วน่ะเขาก็ไม่อยากเหลือกตาขับรถหรอกนะครับแต่ว่ารถของ Xiaomi ครับมันจะตรวจจับว่าเขาน่ะขับรถขณะเหนื่อยล้าครับถ้าเขาไม่เหลือกตาแล้วมันก็มักจะส่งสัญญาณเตือนเสมอครับว่าเขาไม่มีสมาธิตลอดเวลาเลยเขาก็บอกนะครับว่าเขาตาเล็กแบบนี้น่ะเขาจะทำยังไงได้ล่ะเขาเองน่ะก็เมื่อยดวงตาเหมือนกันครับแต่ถ้าเผลอทำตาปกติเมื่อไหร่แล้วเราก็รับรองได้ครับว่าไม่มีสมาธิจริงๆแน่นอนเรื่องราวทั้งหมดนี้ครับมันก็ไม่ได้จบแค่ความหงุดหงิดของผู้ใช้นะครับท่านผู้ชมแต่มันยังเผยเห็นถึงปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นอีกครับการตลาดที่ครอบคลุมของ Xiaomi มันก็ได้ดึงดูดพ่อค้าคนกลางจำนวนมากเข้ามาในตลาดเปลี่ยนกระแสการแห่ซื้อรถ YU7 ให้กลายมาเป็นโอกาสในการลงทุนและเก็งกำไรทำให้กระแสยิ่งร้อนแรงขึ้นไปอีกนะครับจากประเด็นพ่อค้าคนกลางที่ผมได้เล่าไปนะครับท่านผู้ชมมันก็เลยทำให้มีเสียงสะท้อนจากผู้บริโภคตัวจริงออกมาเลยครับมีชาวเน็ตจีนท่านหนึ่งครับถึงกับโพสต์ข้อความในเชิงขอร้องไปถึงคุณเหลยจวินเลยนะครับว่าฝ่ายกฎหมายของ Xiaomi น่ะพอจะทำอะไรกับพวกพ่อค้าคนกลางพวกนี้ได้บ้างหรือไม่เขาก็เล่านะครับว่าพวกพ่อค้าคนกลางเหล่านี้เนี่ยเขาทำกันอย่างไม่เกรงกลัวเลยครับโพสต์รูปรถ YU7 เป็นร้อยคันที่อยู่ในมือ พร้อมกับใบจองอีกกว่า 200 คันที่รอการประกอบ เปิดขายใบจองกันอย่างโจ่งแจ้ง ระบุรุ่นชัดเจนครับ หรือแม้กระทั่งบอกข้อมูล ส่วนตัวของลูกค้าที่จองรถไว้ก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำไป ซึ่งมันทำให้ผู้บริโภคที่อยากจะได้รถจริงๆ รู้สึกเหมือนกับถูกบีบให้ต้องเลือก ระหว่างการรอรถจนตกรุ่น หรือไม่ก็ต้องยอมจ่ายในราคาที่แพงเกินจริงเพื่อที่จะซื้อโควต้าใบจองจากคนเหล่านี้ครับ ทีนี้เราลองมาฟังมุมมองจากคนในวงการรถยนต์มือสองกันบ้างนะครับท่านผู้ชม มันก็ได้มีตัวแทนจำหน่ายท่านหนึ่งครับเล่าว่า Xiaomi YU7 เพิ่งจะเปิดตัวไปได้แค่ 2 วัน แล้วเขานะครับก็ได้มีรถ YU7 มือสองที่วิ่ง 0 กิโลเมตร อยู่ในร้านแล้วถึง 4 คัน เขาบอกนะครับว่าเขาไม่เข้าใจเลยครับว่ายอดขาย 200,000 คันใน 3 นาทีมันเกิดขึ้นได้อย่างไร มันมีการปั่นกระแสเกินจริงอยู่มาก และลูกค้าบางคนที่จองเอาไว้ก็แค่ ส่งต่อใบจองมาให้พวกเขาในราคาพิเศษด้วยซ้ำครับ ตัวแทนจำหน่ายรายนี้ครับยังให้ความเห็นเพิ่มเติมอีกนะครับว่าเขาทำงานกับรถยนต์เสี่ยวมี่และเขาเนี่ยก็ไม่ได้มองโลกในแง่ดีกับ YU7 เลยครับ เขาบอกครับว่ามันมีการเก็งกำไรมากมาย และทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็เป็นผลมาจากตลาดที่มันมากเกินไป มันเหมือนกับว่าทุกคนรู้สึกว่าถ้าไม่ซื้อตอนนี้ก็จะตกขบวน ทั้งๆที่ก็อาจจะไม่ได้ต้องการรถจริงๆเลยครับ แต่พอถึงเวลาจะขายต่อบรรดาผู้ที่ซื้อรถไปครับ ก็จะต้องเข้าใจครับทำใจเลยครับว่ากระแสนี้เนี่ยมันก็คงจะอยู่ได้ไม่นาน ตลาดมือสองนั้นมันก็เต็มไปด้วยใบจองแล้ว เขาก็เตือนนะครับว่าอย่าไปหลงเชื่อกับกระแสครับ ถ้าเกิดว่าต้องการรถน่ะก็ให้ซื้อไปเลย แต่ถ้าคิดว่าจะซื้อมาเก็งกำไรแล้วเราก็คิดใหม่ได้เลยครับท่านผู้ชม การตลาดที่ถาโถมเข้ามาแบบนี้นะครับ มันก็เลยทำให้ผู้ใช้จำนวนมากนั้นยอม ล็อกคำสั่งซื้อของตัวเองไปครับ แต่แล้วก็ต้องมาเจอกับความจริงที่มันน่าหงุดหงิด เพราะว่าหลายคนก็เพิ่งมารู้ทีหลังครับว่า การส่งมอบรถนั้นมันอาจจะล่าช้าออกไปเป็นปี และที่สำคัญก็คือไม่สามารถคืนเงินได้แล้ว ที่น่าเจ็บใจไปยิ่งกว่านั้นนะครับ มีเจ้าของรถที่ไปขอคืนเงินมัดจำคุณเหลย จวินครับกลับตอบว่าจริงๆแล้วเทสลาโมเดล Y นั้นก็เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมเช่นกันนะ คุณอยากจะลองพิจารณาดูไหมล่ะ แหมพอเจอคำตอบแบบนี้เข้าไปครับเจ้าของรถก็เดือดเลยสิครับท่านผู้ชม มีเจ้าของรถท่านหนึ่งครับเขาก็ได้ตอบกลับอย่างโกรธเคืองเลยครับว่าถ้าเกิดว่าพูดแบบนี้น่ะมันก็เหมือนกับเล่นเกมตีสองหน้า เขาไปดูเทสลาก็ได้ครับ แต่แล้วเงินมัดจำของเขาล่ะ 5,000 ดอลลาร์หรือคิดเป็นเงินไทยครับก็ราวๆ180,000 บาทเลยครับ จะทำยังไง ซึ่งก็ไม่มีการพูดถึงประเด็นนี้เลยสักคำครับ พอมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น แฟนคลับของ Xiaomi หลายคนครับก็ออกมาบอกครับว่ากลุ่มพวกที่ไปขอเงินคืนนะครับเป็นแค่พวกที่สร้างปัญหา แต่มันก็มีผู้ใช้งานท่านหนึ่งครับเขาออกมาอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองอย่างละเอียดละออมากเลยครับ เขาก็เล่านะครับว่า หลังจากที่งานเปิดตัวจบลงครับเขาก็กดสั่งซื้อทันที แต่เว็บไซต์นั้นมันก็ค้างล่มแล้วก็ไม่สามารถเข้าไปแก้ไขรายละเอียดการจองได้เลยครับแต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็คือในคืนนั้นน่ะหน้าจอการสั่งซื้อบอกแค่ว่าการส่งมอบรถแรกนั้นจะเริ่มต้นขึ้นในเดือนสิงหาคมซึ่งสำหรับคนทั่วไปที่รีบจองภายในไม่กี่นาทีแรกนะครับก็ย่อมคาดหวังว่าจะได้ไปเป็นรถแรกเลยใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่า3วันหลังจากที่คำสั่งซื้อของเขาถูกล็อกแล้วก็จ่ายเงินไปแล้วครับพวกเขาเองก็กลับมาแจ้งครับว่าต้องรอนานกว่า40สัปดาห์หรือเกือบปีนะครับแถมตอนนั้นเองครับเงินก็ไม่สามารถขอคืนได้แล้วนั่นเอง เขาก็เปรียบเทียบให้เห็นภาพเลยนะครับว่ามันเหมือนกับเราครับไปร้านอาหารตอนเที่ยงวันนะครับระหว่างที่เราครับกำลังรอรับประทานอาหารอยู่ใช่ไหมครับเจ้าของร้านก็จะออกมาบอกครับว่าอาหารจานนี้น่ะมันยังไม่พร้อมนะลูกค้าจะยกเลิกไปก่อนไหมใช่ไหมครับปกติเจ้าของร้านก็จะต้องถามประมาณนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าเจ้าของร้านนี้ครับกลับพูดออกมาว่าเขายังไม่ได้ไปซื้อวัตถุดิบเลยครับซึ่งมันเป็นวัตถุดิบสำหรับจานนั้นนะครับแต่ว่าคุณน่ะยกเลิกไม่ได้นะคุณต้องรอจนกว่าจะถึงบ่าย 3 โมงให้ผมน่ะไปซื้อวัตถุดิบแล้วก็เอามาทำให้คุณกินก่อนแล้วเขายังบอกนะครับว่าถ้าเกิดว่ารอไม่ไหวแล้วเราก็ไปลองร้านข้างๆได้เลยครับซึ่งร้านข้างๆน่ะพวกเขาก็จะทำเร็วกว่าแต่ว่าที่นี่น่ะไม่จ่ายเงินคืนนะและไอ้ความรู้สึกที่มันไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นนี่แหละครับท่านผู้ชมเรื่องราวมันก็เลยบานปลายใหญ่โตขึ้นไปอีกครับล่าสุดนั้นก็มีรายงานครับว่าเจ้าของรถที่ถูกล็อกคำสั่งซื้อกว่า 200 คนนั้นก็ได้รวมตัวกันเพื่อเรียกร้องเงินมัดจำคืนโดยพวกเขาครับอ้างว่าเสี่ยวมี่เนี่ยจะทำให้ผู้บริโภคเข้าใจผิดด้วยการโฆษณาที่เป็นเท็จซึ่งคุณจางครับซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียหายจากมณฑลหูเป้ยนั้นก็เล่าครับว่าในกลุ่มของเขาครับก็มีสมาชิกมากกว่า 200 คนเลยครับทุกคนนั้นก็โทรหาฝ่ายบริการลูกค้าของเสี่ยวมี่แล้วก็ได้คำตอบเหมือนกันเป๊ะเลยครับเหมือนกับ AI ตอบเลยว่าไม่มีการคืนเงินสำหรับคำสั่งซื้อที่มันถูกล็อกไปแล้วนั่นเองครับและบริษัทน่ะก็กำลังเร่งการผลิตอยู่แต่ก็ไม่มีกำหนดส่งมอบที่ชัดเจนให้กับเราเลยครับบรรดาลูกค้าที่ต้องการขอเงินคืนนะครับพวกเขาน่ะถึงกับต้องลงนามในคำร้องเพื่อเรียกร้องเงินคืนคำขอโทษต่อสาธารณะแล้วก็รับประกันครับว่าในอนาคตการสั่งซื้อน่ะมันจะต้องโปร่งใสกว่านี้ครับและในขณะเดียวกันครับ Xiaomi ก็กำลังเผชิญหน้ากับปัญหาสารพัดเลยนะครับมีผู้เชี่ยวชาญแล้วก็อดีตแฟนคลับหลายคนนั้นก็เริ่มออกมาวิเคราะห์ถึงหัวใจของปัญหาจริงๆครับพวกเขาเองก็ชี้เห็นครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทไม่ได้สร้างนวัตกรรมอะไรใหม่ๆในอุตสาหกรรมยานยนต์เลยแต่กลับอาศัยการลอกเลียนแบบและการประติดประต่อจากแบรนด์ดังๆเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดูดีโดยเฉพาะการเจาะกลุ่มคนหนุ่มสาวที่ใฝ่ฝันอยากจะได้รถหรูอย่างเปอร์เช่หรือเฟอร์รารี่แต่ก็ยังไม่มีกำลังพอที่จะซื้อมันได้ในด้านของคุณกุ้ยหนีครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกลยุทธ์ทางธุรกิจที่มีชื่อเสียงของจีนนั้นก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ครับว่าแม้ว่ายอดขายของ Xiaomi YU7 นั้นจะถล่มทลายแต่เขาก็ไม่ค่อยเชื่อมั่นในรถยนต์ของ Xiaomi เท่าไหร่นะครับเขาบอกว่าในระยะสั้นน่ะพวกเขาอาจจะประสบความสำเร็จแต่ในระยะยาวน่ะเขาก็ไม่เห็นทางเลยครับไม่มีบริษัทไหนสามารถอยู่รอดได้ด้วยการลอกเลียนแบบคนอื่นเพียงอย่างเดียว รถยนต์ของ Xiaomi มันก็ดึงดูดคนที่ชอบเพอร์เช่แล้วก็เฟอร์รารี่ครับแต่ซื้อไม่ไหวดังนั้นพวกเขาจึงซื้อของลอกเลียนแบบระดับ high-end แทนความสำเร็จของพวกเขาน่ะมันไม่ได้มาจากมนต์เสน่ห์ของแบรนด์ Xiaomi แต่มาจากมนต์เสน่ห์ของเพอร์เช่และเฟอร์รารี่ครับความคิดเห็นนี้ครับมันก็ไปตรงกับความรู้สึกของอดีตแฟนคลับอีกท่านหนึ่งครับที่วิจารณ์แบบเผ็ดร้อนเลยครับว่าอย่าไปซื้อรถของ Xiaomi เด็ดขาดนะอย่าซื้อผลิตภัณฑ์ของ Xiaomi เลยเขาเล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวครับว่าเขาซื้อมือถือของ Xiaomi มาแล้วก็เจอปัญหาจู่ๆจอดำไปดื้อๆเลยครับใช้งานไม่ได้และเขาก็ยังไปเจอเข้ากับปัญหาในเรื่องโกนหนวดแล้วก็ไดร์เป่าผมที่เสียงดังแล้วก็พังเร็วนะครับแม้แต่เครื่องฟอกอากาศก็ยังรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์เขาบอกว่า Xiaomi เก่งมากในการเล่นกับจิตวิทยาของผู้บริโภคออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ดูหวือหวาน่าดึงดูดแต่ประสิทธิภาพการใช้งานจริงนั้นกลับไม่ดีอย่างที่คิดอันนี้เราก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นผมนะครับผมก็คงจะไม่อุดหนุนตั้งแต่โทรศัพท์มันจอดำไปดื้อๆแล้วล่ะครับและในท้ายที่สุดแล้วนะครับท่านผู้ชมปรากฏการณ์ของ Xiaomi นะครับมันก็อาจจะสะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มที่มันใหญ่กว่านั้นในสังคมจีนครับนั่นก็คือค่านิยมของบรรจุภัณฑ์ที่หรูหราฟู่ฟ้าราคาที่มันถูกแล้วก็ผลิตภัณฑ์ลอกเลียนแบบที่ให้ความสำคัญกับนวัตกรรมทางเทคโนโลยีที่แท้จริงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นและที่สำคัญก็คือผู้คนครับเริ่มตระหนักถึงความสัมพันธ์ระหว่างบริษัทกับเจ้าหน้าที่รัฐนั้นมันอาจจะลึกซึ้งกว่าที่คิดครับซึ่งมันก็ทำให้การคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคนั้นมันเป็นเรื่องยากอย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวพูดตรงๆเลยครับก็คือมันมีเส้นนั่นแหละครับมันก็เลยมีชาวเน็ตคนหนึ่งครับที่ให้ข้อคิดที่แบบว่ามันน่าสนใจเอาไว้ครับว่ายิ่งฝ่ายกฎหมายของบริษัทรถยนต์แข็งแกร่งเท่าไหร่แล้วก็ผู้บริโภคเองครับก็ยิ่งควรอยู่ให้ห่างไกลรถยนต์แบรนด์นั้นให้มากขึ้นเท่านั้นเองครับรถยนต์ที่ดีจริงๆครับจะต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยความสามารถทางเทคนิคของมันเองครับยิ่งทีมกฎหมายแข็งแกร่งเท่าไหร่ครับก็ยิ่งแปลว่าผลิตภัณฑ์มันยิ่งแย่เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมพอได้ติดตามเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับผมเชื่อครับว่าหลายท่านคงจะรู้สึกคล้ายๆกันนะครับคือมันคือความรู้สึกของการตั้งความหวังเอาไว้กับอะไรสักอย่างมากๆนะครับความตื่นเต้นที่จะได้เป็นเจ้าของนวัตกรรมใหม่ๆความรู้สึกของการได้เป็นส่วนหนึ่งของกระแสที่น่าจับตามองแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องมาเจอกับความเป็นจริงที่มันไม่เหมือนกับในฝันเรื่องราวนี้ครับมันอาจจะไม่ได้เป็นแค่เรื่องของรถยนต์คันหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแต่มันอาจจะสะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างผู้สร้างกับผู้ใช้ในยุคสมัยของเราที่บางครั้งครับความคาดหวังกับความเป็นจริงนั้นมันสวนทางกันเพราะท้ายที่สุดนะครับไม่ว่าเทคโนโลยีนั้นจะก้าวล้ำไปไกลแค่ไหนหรือว่าการตลาดนั้นจะน่าดึงดูดใจเพียงใดสิ่งที่ยังคงยึดโยงใจของผู้คนไว้ได้เสมอก็คือความไว้วางใจซึ่งกันและกันนี่แหละครับความจริงใจและความรับผิดชอบยังคงเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดเสมอสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดเรื่องราวของเราเลยครับสุดท้ายนี้เนี่ยก็ขอให้ท่านผู้ชมครับทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งไหนที่มันไม่เบียดเบียนคนอื่นและไม่เบียดเบียนตัวเองนั้นก็ขอให้สมปรารถนาครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ